คุณรู้หรือเปล่าว่าใครเตี้ยที่สุดใน NBA Top สาม NBA Player ที่เตี้ยที่สุด ใครบอกบาสเป็นกีฬาของคนสูง มาดูในอันดับที่ สาม ครับ Spud Webb คุณคนนี้เนี่ย ถูกมองและเข้าใจผิดว่าเป็น เพลเยอร์ที่เตี้ยที่สุดใน NBA นะ ด้วยความสูงที่ ห้า ฟุต หก นะครับ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรนั่นเอง แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย มี สอง คนที่เตี้ยกว่าเขาอีกนะ และมาถึงในอันดับที่ สอง ครับ Earl Boykins ความสูงเขาเนี่ยแค่ ห้า ฟุต ห้า เองนะ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรเท่านั้นครับ แต่ก็ยังไม่ใช่คนที่เตี้ยที่สุดนะครับผม และมาถึงในอันดับที่ หนึ่ง ครับ คนที่เตี้ยที่สุดใน NBA ตลอดกาลจริง ๆ ครับ Muggsy Bogues ครับผม สูง ห้า ฟุต สาม นะครับ หรือเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรเท่านั้นเองฮะ ซึ่งด้วยความสูงของเขานะครับผมทำให้เขาเนี่ยดังมาก ๆ แล้วก็ได้ไปเล่นในหนังเรื่อง Space Jam นะ ร่วมกับ Michael Jordan ด้วยนั่นเองในปี หนึ่งเก้าเก้าหก นั่นเองครับผมโหเขาเล่นได้ยังไงอ่ะใน NBA ทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย